สวัสดีครับผม ลุงรวยก็จะพาพี่ป้าน้าอา ออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้ว มาลงข่ายหาปลากัน มาลงข่ายหาปลา ไปดูลุงรวยลงข่ายไว้ ไปดูกันเลยว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ลุย ไป ลุงรวยก็ออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ลงข่ายหาปลากัน ดูที่ไหนหลังน้ำท่วม น้ำท่วมโอ้โห เมื่อก่อนน้ำท่วม แถวนี้ท่วมหมดเลยเนี่ย แถวนี้น้ำท่วมหมดถึงบนถนนนี่ น้ำท่วมถึงถนนเลย นี่ก็เป็นคลอง นี่ลุงรวยก็ขายไปลงไปตามทุ่งนา ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหนกลงกินปลาหาปลา ตัวอย่างใหญ่เลย ครับลุงรวยก็ ตอนแดดร้อนๆลุงรวยก็ได้พักเที่ยง พักที่ห้างนี่ ร่มเย็นดี ออกมาอยู่บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ไปดูกันว่า จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ จะได้ทำกับข้าวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ไปดูบรรยากาศกัน หาปูหาปลาตามทุ่งไร่ทุ่งนา ครับนี่ก็น้ำไหล ปลาเล็กปลาน้อย นี่หลังจากน้ำท่วม ใครมี สวิงก็มา <laughs> หาปลา นี่ โอ้โหรูปูก็เยอะมากเลย รูอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย นี่ ลุงรวยลงไข่ไปแถวๆนี้ นี่ตามวิ่งนานี่ จะคงจะได้มั้งปลาเล็กปลาน้อยพอจะได้แกงแล้วมั้ง หรือปลาใหญ่ก็ยังไม่รู้ เมื่อก่อนก็ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็นู่นน้ำท่วม น้ำท่วมไปนู่นถึงตีน ถึงแถวโนนนู่น แถวนี้ท่วมหมด นี่ ท่วมถึงไอ้บนถนนนี่ นี่ก็บ่าย มากแล้วใกล้จะค่ำแล้ว ใครมีรอบมีไซก็มา เอามาให้ลุงรวยใส่ทีที่นะลุงรวยไม่มีรอบมีไซ <laughs> นี่ ปลาก็วิ่งขึ้นวิ่งลง จะได้พยายามขายกัน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา โน่นนกก็เยอะ แถวๆนี้น้ำท่วมหมด แถวนี้น้ำท่วมหมดเลยนะ น้ำท่วมสูงด้วย ครับไปเราพยายามปลากัน นี่ มีทั้งหอยทั้งปูเลยเนี่ย หอยทั้งปูทั้งปลา ปลาเล็กปลาน้อยวิ่งให้เป็นพันหมด รูปูก็เยอะ พยายามขายกัน ว่าจะหมานหรือเปล่า นี่สงสัยจะเป็นปู น้ำขุ่นๆ ไปดูสิ จะได้ปลาได้ปูไหม อุ้ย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  นี่ไง <laughs> ได้ตัวแล้วได้แกงใส่ปลาแล้ว ได้ปูแกงใส่ปลาแล้ววันนี้ เอาผสมกันไป ทั้งปูทั้งปลา นี่ เป็นร่องน้ำน้ำไหล โอ้นี่อีกตัวนี่อีกตัว ปูปูปู อยู่ในรู นี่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  ดูสิดูสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีบหนีบโอ้สองตัวเลย สองตัวเลย นี่ตัวนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกตัวเอาอีกตัว นี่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  นี่นี่นี่ นี่โอ้โห โอ้โหนี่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  ตัวอย่างใหญ่เลยเหมือนกันเนี่ย นี่อุ้ยอุ้ย นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอาละได้ทั้งปูทั้งปลาแล้ววันนี้หมานละ ไปดูไข่กันนี่ไข่ลุงรวย ลุงรวยลงไข่ไว้นี่ ตามทุ่งนานี่ตอนนี้ นี่อู้ปลาผุดดี ปลาก็ผุดดี ไปดูสิ จะได้ตัวหรือเปล่า ไปลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน ได้ตัวหรือเปล่า ผมว่าต้องมีตัว อย่างเงี้ยนี่ นี่ อุ้ยอุ้ยไอช่อนช่อนไอช่อนไอช่อนอันนั้นแน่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 ช่อนหมานแล้วโอ้ เออหมานแล้วหมานแล้ว ดูอีกสิดูอีกสิ โอ้นุ่นขาโบ๊ะเลย นี่นี่นี่ เออ ก็หมานหมานหมาน ได้ใส่น้ำพริกแล้ววันนี้ ไม่แห้วแล้ว นี่ไง นี่อีกตัว ไหนวะเอานี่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  อีกตัวเออหมันหมันหมัน ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ววันนี้ วันนี้ไม่แห้ววันนี้ไม่แห้ว โอ้ไปช่อนโดด ไปช่อนโดดนี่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  นี่นี่อีกแล้วอีกแล้ว นี่อีกตัวแล้ว นี่ อ้าวหมาแล้ววันนี้หมาแล้วพอใช้ได้ ไม่แห้วไม่แห้ว มีตัว ดูที่ข้างหน้ามันจะติดอีกไหม ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้ววันเนี้ย ไม่ได้กินข้าวกับน้ำพริกอะโอ้นี่ปลาหมอ นี่ปลาหมอ ปลาหมอก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ปลาขาว อันนี้ปลาขาว ไม่แห้วแล้ววันเนี้ย ลุงรวยไม่ได้กินน้ำพริกแล้ว นี่ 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 หมานหมานหมาน ไม่แห้วไม่แห้ว ลุงรวยยามเสร็จก็จะเก็บเลย ยามไปก่อน นี่ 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 อีกสอง อีกสองตัว ไม่แห้วแล้ว นี่ นี่ตัว วันนี้ไม่แห้ว ไม่ได้กินน้ำพริกแล้ววันนี้ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค อย่างเงี้ยใช้ได้ ไม่แห้วไม่แห้ว นี่ นี่อีกตัว ขาวโบ๊ะเลย นี่ นี่ เอ้ย ไม่แห้วแล้ววันเนี้ย หมานหมานหมาน นู่นเสียงรถไถไถนา ลืมลืมลืมอยู่นู่น ลงไปก็ใส่ตามทุ่งนาไปนู่นเนี่ย ห้างที่เราพัก ห้างที่เราพักก็อยู่นู่น ครับลุงรวยก็ จะเก็บขายทีนี้ ทีนี้ลุงรวยก็จะเก็บขาย โอ้โห ปลาผุดดีมากเลย ปลาก็ผุดดีมาก หอยเชอรี่ก็เยอะ ปลาผุดดีมากๆปลา ตามทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้บรรยากาศดี ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจลุงรวย ลุงรวยก็ขอขอบคุณ ทุกท่านทุกกำลังใจ รูปู รูอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย วันหน้าลุงรวยจะมาเก็บปูอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ย วันหน้าลุงรวยจะมาเก็บปูอีก โอ้ไข่หอยเชอรี่ โอ้สวยสีสวยมาก รูปูรูอย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย ปลาผุดดี ปลาผุดดีจริงๆ แบบนี้ไม่แห้วแบบนี้ไม่แห้ว แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจ ที่เข้ามารับชม ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยววันหน้ามีคลิปใหม่ๆดีๆ ก็จะได้เจอกับลุงรวยอีก ครับช่วงนี้ลุงรวยก็ขอตัว ไปเพียงเท่านี้ เอาไว้โอกาสหน้าก็พบกันใหม่ ครับบ๊ายบาย